สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง i dea.เกษตรนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาตอบ คำถามนะครับ ที่ถามผมมาว่า ปั๊มยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ จะมาลองให้ดูครับว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> วันนี้ผมก็ได้มาลองนะครับเนี่ยครับ ลองดู ว่ามันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลองคีบดูครับ อันนี้ก็ลองเลยครับ ดูครับ ก็ มันยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมดูแล้ว มันไม่แรง เหมือนเก่านะครับ มันก็ เบาลงกว่าเก่านิดนึงครับ แต่มันก็ยังใช้ได้นะครับ ยังไม่เสียนะครับ อันนี้มันจะไปเทียบกับ รุ่น แพงๆไม่ได้นะครับ เพราะราคามัน ไม่ได้แพงมากครับ แค่ 400 กว่าบาทเอง ใช้ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่ามันยังใช้ได้นะครับ เนี่ยครับผมก็มาลองให้ดูนะครับ ว่ามันยังใช้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็มาลองให้ดูประมาณนี้ครับ ไปก่อนแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ